สวัสดีครับพบกันในรายการชมรม โหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอนะ มาเป็นประธานในรายการอยู่เหมือนเดิมทุกรอบ นะ ก็เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อแร่นนะ และตามด้วยคำถามนะครับถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น
ฮะชอบค่ะ
นะ เข้ามากันได้ครับนะ
โอ้เขามีบันไดแอบ
กดแชร์ออกไปครับนะ
แล้วก็นี่ แล้วเขาก็ มีบันไดบันไดยกไป เปิดไฟแล้วก็ เปิดไฟแล้ว
นะกดแชร์กันได้นะครับนะคนละ 9,999 แชร์นะ
เป็นกั้น มันก็ใส่อยู่เนาะ อันนี้
โอ้ย
ตอนนั้นจริงๆเขาสอน เขา สอน แม่ สอน
คุณพ่อประเสริฐ พ่อขอบคุณพ่อ เออเก่ง เก่งเนาะ เป็นลูกกตัญญู
มาครับนะกดแชร์ออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชี้แร่น นะ และตามด้วยคำถามครับถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละ1คำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ครับนะกดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะชื่ออะไร ยูโรนะเรื่องความรักค่ะคุณต้องบอกสถานะครับว่าคบกันอยู่เป็นชู้หรือแอบยังไงหรือว่าไปไปมามากันหรือยังไงครับหรือแต่งงานแล้วคุณยูโรช่วยบอกด้วยนะว่าสถานะมันคืออะไรนะถ้าคุณไม่บอกสถานะผมก็ตอบดูให้ไม่ตรงประเด็นนะผมจะรอคุณพิมพ์อีกรอบหนึ่งว่าสถานะคืออะไรเป็นชู้ แอบไปไปมามาหรือคุยกันหรือยังไงนะหรือแต่งงานกันแล้วหรืออยู่ด้วยกันแล้ว
โสดนะหรือมีแฟน
โสดหรือมีแฟนนะคุณยูโรช่วยบอกด้วยบอกสถานะด้วยครับผมจะได้ตีความให้ได้ถูก ต้องบอกสถานะนะครับนะ ว่าเป็นยังไงนะไม่งั้นผมตอบให้ลำบากครับนะ มาครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ เอาโสดนะความรักโสดนะยูโรอ่ะเดี๋ยวดูให้ ไพ่บอกว่าใครเข้ามาคุณก็ไม่พอใจคุณเป็นคนช่างเลือกพิถีพิถันพิจารณา ถึงจะมาตอนนี้คุณก็ไม่ได้พอใจเขาไพ่มันว่าอย่างนี้นะ เป็นสี่ถ้วยณปัจจุบันนี้คุณต้องโสดต่อไปนะครับ3วันนี้นะ มันเหมือนกับว่าคุณพิถีพิถันในการเลือกนะคุณยูโรนะกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ เข้ามากันได้นะครับ 9,999 แชร์นะ28 แฟนหนูตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับหนูคะอ่ะนะชื่อยีนะ ไพ่บอกว่าสถานะเขาไม่เป็นที่เปิดเผยมันเหมือนกับว่าเขาจะเก็บซ่อนคุณเอาไว้ นะคือสถานะเขารู้สึกยังไงก็รู้สึกชอบรู้สึก รักแต่ว่ามันเหมือนเก็บไว้มันเป็นความรักที่ถูกเก็บซ่อนไว้ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เขาเรียกว่าสถานะก็คือ เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบสถานะไพ่อะนะมันขึ้นแบบนี้ผมก็ยอมรับตรงนี้นะว่าไพ่นี้มันไพ่เมียน้อยหรือไพ่เมียเก็บเมียแอบเอาว่าไปตรงๆนะครับนะ ไพ่มันเป็นอย่างนี้นะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะเมื่อแชร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามครับ นะกดแชร์ออกไปครับ นะ กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ นะ เร็ว ดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสดแปลผมยังอยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วแปลผมไม่ได้อยู่นะครับนะ อย่าลืมครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,900 นะคนละ 9,999 แชร์ เข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ เข้ามากันได้ครับ อย่าลืมครับนะกดแชร์ออกไป นะ สถานะ ปัจจุบันนะครับนะ เข้ามากันได้ครับกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ มะปรางความรักมีแฟนแล้วเขารู้สึกยังไง อันนี้พูดตรงๆจากหน้าไพ่นะครับเขารู้สึกยังไงเขาเหมือนว่า ช่วงนี้พากันไปทำบุญด้วยนะ เขารู้สึกยังไงเขารู้สึกเหมือนกับว่าไพ่เดทมันเหมือนกับว่าเขา เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรหลายๆอย่างอะนะไพ่เดทเนี่ยนะพาไปทำบุญหน่อยก็ดีนะ มะปรางนะไพ่มันพูดตรงๆนะไพ่มันเหมือนเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งอะไรสักอย่างไพ่เดทมันก็ไม่ดี นะ พาไปทำบุญหน่อยหรือไปทำบุญแล้วลงชื่อกันไว้ทั้งคู่อะนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้วนะ เพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ นะไพ่มันว่างั้นนะ เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งไงไม่รู้บอกไม่ถูกอ่ะนะพาไปทำบุญหน่อย เสริมดวงเสริมราศีนะครับนะด้วยอินมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยมนะเรื่องความรักนะครับความเมตตาต้องให้อินมหาเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับนะ ติดต่อสอบถามเช่าบูชากันได้นะครับนะ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ นะใครที่ต้องการดูดวงแบบเป็นส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามกันได้ครับที่ Facebook ครับโอ้ สิริกรอภิรัตน์ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 0619922645 0925929261 ครับ ID Line โอสิริ15 ตามนี้ครับนะ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท็อปณเมตตราเบอร์โทร 0849266658 ID Line AJTOP16 ครับนะก็เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น <coughs> นะ อ่ะตุ๊กตา25เมื่อวานสอบครูท้องถิ่นไปมีเกณฑ์เป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวดูให้3วันนี้นะ ไพ่บอกว่าดีครับไพ่ดี นะไพ่ดีนะครับนะไพ่มีโอกาสที่ดีๆครับไพ่3วันนี้ครับบอกว่าดีนะ กดแชร์ออกไปแซ่ แล้ว คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะดูเวลาก่อนนะเหลืออีก2นาทีเศษ นะ ก็เข้ามากันได้ครับเหลือเวลาอีก2นาทีเศษ นะกดแชร์ออกไป แล้วนะ คนละ 9,000 นะ999แชร์เพียงเท่านั้นนะ เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะ และตามด้วยคำถามครับไพ่ออกมาดีนะไพ่ออกมาดีว่างั้นนะ ถ้าไพ่ดีอยู่แล้วนะอย่าไปเปลี่ยนไพ่มีอิทธิพลภายใน3วันนี้เท่านั้นผมดูราย3วันครับกดแชร์ออกไปนะ คนละ 9,999 แชร์ นะไม่สบายนะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ คนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ กดแชร์ออกไปนะ มาครับนะกดแชร์ออกไปครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะอ่ะเวลาของผมก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะครับนะก็ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่วินาทีนะเข้ามากันได้นะครับนะ กดแชร์ออกไป อย่าลืมเซ่ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ 9,999 แชร์หนังหัวหลุดเลยนะมาเร็วนะกดแชร์ออกไป เร็ว นะ อ่ะเอิญสิ่งที่เขาหวังจะได้ดังที่ เขาหวังไหมคะคือเขาหวังนี่คือใครครับ คืออะไรใครครับผมไม่รู้ครับนะเอิญสิ่งที่เขาหวังเขาหวังคือใครครับเขาหวัง คือคุณถามให้คนอื่นผมก็ไม่ดูนะคุณเอิญนะ คุณเอิญต้องถามคำถามของตัวเองนะเขาคือใครยังไง ผมจะดูให้ก็ต่อเมื่อเป็นคำถามของคนคนนั้นโดยตรงนะ หน้าเฟซของคุณคุณต้องถามคำถามของตัวเองครับนะ มาครับกดแชร์ออกไปเซ นะเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ สิ่งที่เขาหวังเขาจะได้ดังที่เขาหวังไหม นะ ถ้าเป็นคำถามของคนอื่นผมไม่ดูนะเอาเร็วดูที่คำว่าสดเวลาผมเหลือน้อยแล้ว นะ ใครจะถามอะไรก็ถามได้เฉพาะตอนนี้นะ หมดเวลาแล้วผมไปนะครับนะ เอาล่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่ในรายการสหวิทยาโหรารายการต่อไปแล้วกันนะครับนะสวัสดีครับ